ก็แจ๋วายอุ้มหน้ารำหมด ชอบกง รำกันร้อยตายแต่แดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้นอ๋อกูชอบนะเดี๋ยวเพลงกูร้องเป็นเป้ต่ำใจหนักร้องไม่ตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้เลยก็เจ้ากงเพลงอันไหนเลยไอ้จังจี้ใบเล็บกรุดนะ ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บกรุด เพลงไอ้น้ำตาเมียร่วงอันกูลองบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเท่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวใจขา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองนุ
มันพูดรักไกลเลยแกดังปรีดปรีดปรีด ก้อยแม่เต้ากูเพราะอีตายห้องแล้ว ซอยของแกเครียดนี่แกยิกตั้งคืน ยกขึ้นหยุดมากปลาไอ้ปลากระเป๋าปลาเนี่ยเจอกันที่ตายเนี่ยนกวีดของคนแก่มากปีนที่เนี่ยนกวีด เป่าได้ไม่ได้กับอุดเต็ม ของเด็กวัยรุ่นดังปรีดปรีดของแกดังกลิ้วกลิ้ว กลิ้วกลิ้ว ควันโอ้ ปวดแม่เต้ามึงโอ้แกเป่า แม่เต้ากวนเปล่าเลยกล้องที่แดงยังไม่เอา ไม่เอาเลยที่แดงอย่ามากล้องแกนี่ เสือหมูก็เจอในเนื้อข้าวเรื่องนี้ มันปวดจอแกไม่กิน แกงปลาแดงแกตีจ้าแต่ว่าหมอนึงปวดเต้าหนังกินกับเราเนี่ยดูนี่ ซอยแกไม่เอานี่ ไม่เอาเลยไม่เอาเลยแต่จริงไม่รู้ใจแกเครียดอกกันแม่เต้ากวน นี่โอ้กล้องแดงๆเปล่าเจอลูกแตงจีนมันว่างรัดไอ้นั่นเนอะป้าตึงแดงไปอยู่ในเคยชาติไปที่มาบาท แล้วไปเจอไม้มา7 บาทเกี้ยวแป้งๆกันหนังกินชาติให้ดู แต่งอน แปลกแม่เต้ามึง กินแล้วดุนข้าวบานดุนเดดุนแดงไอ้หลาดยางมาแล้ว ลงทุนเลยแกไม่เอากล้องแดง พอเต้าเดินไปวัดอิวจันเดินดุนแดงแกแม่เดินแกขึ้นแต่เรื่อง ที่ปลอมาตั้งแต่จุนแม่เต้าใจแหละลบซอยที่ปลอกันแดงอ๋อ ตัวที่ปลอกันเรื่องมันได้นอนอยู่แล้วแล้ว นี่ ออกรอคู่กันแดงงั้นควายก็แล้วไม่เอาแล้ว นี่ ชอบมีไตไปไตว่าใจอ๋อ ติดข้าวมันโอ้ มวยไต บอจะปนนัน ไอ้เนื่อยแล้วแม่เต้ากูกับปลากับแกสัตว์คนเราทำกับพระบาปมันจะบาปหรือไม่ บุดอยหันต่อติ้น วัดโคกตอนอ๋อ วัดโคกตอนต่อติ้น ห้าเบียเพื่อจะ เจอลูกหมูมาเลี้ยงกันในวัดเดี๋ยวปลาเลี้ยงหมูอ๋อปลาเลี้ยงหมูไม่ใช่ว่าชาวบ้านเลี้ยงเลยโบ ปลาเลี้ยงหมูหมูไม่ดื้อไอ้บ้า ไม่ดื้อเปลือไม่เห็นก็ว่าหมูปลาจ้องผู้เจือกวาง อ้าว ไม่ไปกินยางก็ โย่แต่เปรตนี่เป็น นี่ แกใช้แม่เฒ่าในสนุกปลาประตมาดนะ ปลาแกนี่แกสวดนั่น แกสวดไม่สา ถึงแกดีแม่เฒ่าเนี่ยว่าปลาตื้อตักสิ้นแกสวดเอาเลย แกสวดปืนแต่ตื้อตักสิ้น แกสวดไม่ชัดนะ แกไม่ควัน แกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า เสื้อแดงไว้ดีแล้ว แม่เฒ่าแกสัตว์ ตาย หมดเรื่องตื้อเสื้อแดงกูกวางไม่ปักย่อ แม่เฒ่าเอา ผมจำที่ร่างแม่เฒ่ามึงโอ้ มากันลูกไอ้ไต ยกขึ้นแต่ยกอยู่กลางดึก ลูกหลานเอ้ย สู้ไม่สู้ลูก สู้ไหมลูก สู้ไหม ลูกหลานเอ้ย มันโอ้ คืนนั้นฝนตก แม่เฒ่าว่าสู้ไม่สู้ ว่ายังองค์เลยไหมล่ะ ยังองค์ก็เหลือนไปสู้ละ ก้อยว่าลุงเจ้า ก้อยแม่เฒ่าไปยืนโซ่น้ำอยู่ ตานมันลูกแมวพลัดคลอง แต่เที่ยวทำบาป นู่นไม่ได้นอนนี่ ไม่ได้นอน โอ้ ไม่ได้นอนเลย เห็นบายไต ลุกกันมันสู้ แม่เฒ่ากู ตื้อเลือกเฮ็ด ไม่ใช่ตื้อเล่นๆ แต่ตื้องอจริงกัน
ยาบ้ายาเบ็ดยึดหมดไม่ขายแล้วกู มึง หลานบ่าวกูไปแล้ว ใช่ อยู่ภูเก็ตยังจับติด นายจับติดพายาบ้าไปขายยัง นายจับยืนนับ one two three four five six seven eight nine 10 รังว่าโดนาย เรากลัวเต้นแล้ว รังว่าโดนาย เรากลัวเต้นแล้ว ฟังอีเตี้ยงเหยียดผมนายมัดประพล ดีกว่าเปรี้ยวไปปกติ